สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า สวัสดียามบ่ายนะคะค่ะค่ะยายหนอมกะมื้อนี้ยายหนอมก็สิพาเพื่อนๆเฮาอ่ามาเก็บผักกูดให้ส่งออเดอร์เพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้เพิ่นโทรมาแล้วเพิ่นว่าอืมอยากได้หลายเติบอยู่เด้อว่าซั่นคันมีได้เท่าใดก็เอาเบิดเด้อว่าซั่นได้จักโลก็เอาเพิ่นสั่งเป็นโลจ้ะพี่น้องจ้าอืมเพิ่นสั่งเป็นโลจ้ะช่วงนี้ก็สิโลละแพงเติบอยู่หลายสิบอยู่จ้ะเพื่อนๆอืม โลละปรับจังว่าเพิ่นสิให้จั่งใดเพิ่นว่าราคาดีอยู่ว่าซั่นก็รอเพิ่นมาเอาพุ่นล่ะเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าจั่งสิรู้ยายหนอมก็เพิ่งสิเก็บส่งเพิ่นครั้งแรกของปีนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า มื้อนี้ก็ เพิ่นว่าเอาต้นนำว่าซั่นซุมสั่งต้นก็มีจ้ะเพื่อนๆจ๋าซุมสั่งต้นก็อ่ามาแต่ทางบ้านเราพุ่นล่ะก็สิได้ส่งให้อยู่ จะได้ส่งให้อยู่ยายหนอมก็สิเก็บส่งให้อยู่จ้ะเพื่อนๆจ๋า อ่าอันเป็นต้นก็ต้นละสองบาทจ้ะพี่น้องต้นละสองบาทเลือกเหงาใหญ่ๆให้เพิ่นเอาจ้ะพี่น้องจ๋ายายหนอมก็สิเก็บเก็บเก็บใส่ถุงเสร็จแล้วก็สิใส่กล่องส่งไปให้เพิ่น อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอ่าที่เพิ่นเคยอั่นเอานำแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าเอ่อหมู่อ่าหมู่เพิ่นอยากได้ว่าซั่นยายหนอมก็สิไปเลือกอ่าให้เพิ่นก็ก็มีหลายอยู่จ้ะเพื่อนๆจ๋าก็หลายเติบอยู่อ่าก็ขายอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าก็ขายอยู่ผักกูดนี่อ่าขายได้ทั้งยอดขายได้ทั้งยอดขายได้ทั้งต้น <coughs> ทั้งอ่าเหง้าเพิ่นที่ปลูกเนาะทั้งรากทั้งเหง้าเพิ่นนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋ายายหนอมก็เอิ้นว่าเป็นต้นเพิ่นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าเอ่อต้นเพิ่นไปขยายพันธุ์ใหม่นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง อ่าเพิ่นอยากได้ว่าซั่นเอาอ่าจากหลายเติบเด้อว่าซั่นอั่นเบิ่งก่อนจักได้เพิ่นหลายปานใดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอ่าคันบ่ได้ก็สิไปเอาสวนอ้ายนำของอ้ายก็มีหลายอยู่จ้ะเพื่อนๆอ่าได้เลือกอันนี้เหง้าใหญ่ๆให้เพิ่นนั่นล่ะเพื่อว่ามาแต่ทางไกลเนาะเพิ่นเคยเอานำแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า จะได้เลือกเหง้าใหญ่ๆให้เพิ่นนั่นล่ะมันก็จั่งค่อยอั่นปลูกเร็วมันค่อยติดเร็วเนาะคัน อ่าหลายเติบอยู่พอได้เลือกพอได้อันนั้นอยู่ดอกเพราะหน้านี้เพื่อฝนหัวจั่งเบิดจ้ะพี่น้องจ๋า อ่าฝนหัวจั่งเบิดเพิ่นก็สิก่อใหญ่อยู่อ่าคันยามแล้งเพิ่นก็สิก่อน้อยแหน่อืมก่อน้อยแต่ว่าก็ปลูกง่ายจ้ะพี่น้องจ๋าก่อน้อยก่อใหญ่ก็ยังเบิดจ้ะพี่น้อง อ่าก่อน้อยก่อใหญ่ก็ยังเบิดจ้ะพี่น้องขอแต่ว่าได้ปลูกลงดินเอาไปแล้วไปปลูกลงดินมันหามันติดเร็วบ่ยากจ้ะพี่น้องจ๋าติดเร็วบ่ยาก ยายหนอมก็สิเก็บยอดให้เพิ่นซะก่อนบ่รู้ว่าสิได้จักกิโลอ่าช่วงนี้อ่าปีนี้ยายหนอมก็บ่ทันได้ขายจักเทื่อเนาะเราจั่งเริ่มเก็บให้เพิ่นเพิ่นก็ว่าราคาดีอยู่ดอกว่าซั่นอ่าเก็บไปเด้อจ้ะเพิ่นสิให้เราโลเท่าใดก็ยังบ่ทันรู้เนาะจ้ะเพื่อนๆสิเก็บลองเบิ่งว่าสิได้จักโลเนาะจ้ะเพื่อนจ้ะอ่าแต่ว่าปกติอ่าแปลงนี้อ่าที่เคยเก็บเนาะก็ได้อยู่ประมาณจักสิบโลสิบกว่าโลอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าคันงามเต็มที่ก็อ่าคันยอดอ่าเพิ่นปลงได้ปลงเต็มที่ก็สิได้เกือบซาวโลพู้นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าซั่วเก็บแล้วเนาะ อ่าซั่วเก็บแล้วช่วงนี้เพิ่นก็สิบ่ทันได้ออกเต็มที่ปานใดก็เก็บกินเก็บหยังเก็บอ่าจุกจุกจิกจิกก็เก็บขายเก็บหยังเล็กๆน้อยๆก็ค่อยเก็บอยู่แต่ว่าบ่ทันได้เก็บใหญ่นะจ้ะพี่น้องจ๋าเราก็เก็บกินซุมื้อซุมื้อเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าแบบว่าตรงนี้อยู่ใกล้มืออืมตรงนี้อยู่ใกล้มือคันอยากคำใดก็เข้ามาเก็บผู้นั้นผู้นี้ก็เข้ามาเก็บอยู่ นำตลอดจั่งซี้นะค่ะแปลงแปลงนี้เนาะก็สิได้เข้าไปเก็บแปลงข้างในนำพร้อม อ่าจ้ะพี่น้องจ๋าอ่าแต่ละชุดแต่ละรุ่นก็ได้อยู่กับซาวโลอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า เกือบซาวโลอยู่ค่ะขายอยู่ดอกจ้ะเพื่อนๆอ่าครับเพิ่นให้โลละห้าสิบหกสิบจั่งซี้ก็พอได้อ่าค่าน้ำค่าน้ำมูกน้ำมันค่าน้ำค่าไฟก็ขายอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าจ้ะคลิปนี้ยายหนอมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกพลังบวกนะคะยายหนอมก็ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า